เดี๋ยวทดสอบนะครับ ก่อนการซ่อมนะครับ ลำนี้พี่เจ้าของแจ้งว่าเวลาสตาร์ทนะครับ ยกลำก็ดับ ยกลำก็ดับตลอดนะครับผม บินไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา
อู้
อืม จริงด้วย เนี่ย ไม่ได้แตะไม่ได้อะไรเลยนะ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F DIY ทำไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ เราจะมาทำงานฮอจิ๋วนะครับ สำหรับลำนี้ปัญหาก็คือ อ่า พี่เจ้าของบอกว่าพอบินนะครับ สั่งเปิดรอบยกขึ้นแล้วกระ กระ กระแทกลงเลยนะครับ ยกขึ้นแล้วก็กระแทกลงเลยนะครับ บินไม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ดูอาการกันนะครับผม กด นี่นะครับผม เดี๋ยวเราทดสอบงานก่อนซ่อมนะครับ พี่เจ้าของแจ้งว่ายกตัวลำแล้วมันก็มีอาการ ตัดนะครับ ตลอดเลยนะครับผม มาดูกัน
อู้
อืม จริงด้วย จริงๆด้วยครับ ยกตัวลำแล้วก็ตัดจริงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวพักก่อน เป็นจริงด้วยนะครับ อาการนี้ต้องรื้อดูแน่นอนครับ ภายในครับผม ต้องรื้อดูแน่นอน แล้วก็ตัวรีโมทนะครับ ไม่ได้มีฐานมา เดี๋ยวผมเบิกฐานใส่ไปนะครับ โอเค จะได้ใช้เพื่อเทสนะครับผม ไปลุยครับ นี่นะครับ ฮอจิ๋ว น่ารักแต่รายละเอียดดีนะครับ เท่าฝ่ามือเอง งานค่าย อาร์ ซี ล่านะครับผม โอเคครับ ลุยครับ ครับผม ตอนนี้เราก็รื้อนะครับ เข้ามาดูเฟรมในนะครับผม ก็จะสังเกตว่าตรงนี้เป็นเกียร์มัน บิ่นนะครับผม บิ่นไปส่วนหนึ่งนะครับ ซี่หนึ่ง เวลาหมุนก็กึกๆนะครับ นิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเช็คชุดไฟการทำงานนะครับ แล้วค่อย ดูนะครับว่าเราจะ แก้ไขให้เขากลับมาบินได้หรือเปล่า โอเคครับ ครับผม ก็หลังจากที่รื้อนะครับ ก็เห็นปัญหาแล้วนะครับผม แล้วก็ทำการแก้ไขแล้วครับ เดี๋ยวมาบินกันนะครับ หลังจากการซ่อม ลมแรงนะครับช่วงนี้ เป็นฮอจิ๋วนะครับ แต่ก็สู้ลมได้อยู่ครับ ลมแรง นี่ครับ เนี่ยไม่ได้แตะไม่ได้อะไรเลยนะ ลมแรงก็ไหลมาตามลมหน่อยครับ เฮ้ เดี๋ยวบินเล่นหางบ้างนะครับ
มองไม่เห็นนะบิน
อันนี้ลำจิ๋วครับนะแป๊ด อันนี้ฮอจิ๋ว
แล้วก็ว่าเสียงมันอยู่ตรงไหน
อันนี้สายจิ๋ว เห็นไหมครับ ลำที่ถูกกระเดิบกระเดิบขึ้นกระเดิบลงนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ลมนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ลมแรงเป็นช่องลม นะครับ แต่ถ้าเราคุ้นชินกับอาการของเขาเราเราเล่นได้นะครับ ลมแรงก็ได้ได้อยู่นะฮะ ก็ผมจะเทสอีกสักพักหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นการ เทสรอบที่สามนะครับ จริงๆเนี่ยมันบินได้นะครับ หลังจากที่เรารื้อ หรือแก้ไขอาการเนี่ยบินได้นะครับ ตั้งแต่รอบแรก แต่ว่าเขามีอาการบินเสร็จแล้วเขาจะค่อยๆกินมาทางซ้ายนะครับ ซึ่งเราเวลาเราบินเราจะต้องต้องคอยกันขวา ผมว่ามันควรมันมันน่าจะเซตให้มันนิ่งกว่านี้นะครับ ผมก็เลยแก้ไขนะครับ เซตบอร์ดใหม่หมดนะครับ เซตแกนใหม่หมด ก็ได้ที่ประมาณนี้นะครับผม กลับมาบินได้ปกติ นะครับ ไม่มีอาการตัดลงแล้วนะครับ ลมแรงๆสู้ได้สบาย ถ้าอย่างเงี้ยคุมง่ายตามมือเรา มันก็เล่นง่ายครับ เนี่ยนะมันก็ไปตามลมหน่อย เราก็ดึงกลับมา โอเค เตรียมตัวลงจอด ลมแรงมากครับผม เล่นได้สบายๆนะครับผม ก็เสร็จสิ้นการซ่อมนะครับผม อันนี้ก็เซตรอบที่สามนะครับ จบที่รอบที่สาม อาการที่ยกตัวลำแล้ว มันจะค่อยๆเซไปทางซ้ายอย่างเงี้ย ก็จะหายไปนะครับ ไม่ได้ trim นะครับ รีโมทนี่ไม่ได้ trim นะครับ ทุกอย่างเป็น trim center หมดนะครับผม โอเค มาเล่น อาร์ ซี เอ็น ครับ สวัสดีครับ จบครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ